เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านคาดไม่ถึงว่าเรามนุษย์ในยุคนี้จะเจอ โควิด สิบเก้า ถล่มทลายไปรอบด้านไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นพม่าหรือรวมถึงรัฐฉานวันที่ สิบห้า หรือวัน สิบห้าถึงสิบเจ็ด ปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด ที่รัฐฉานนะเขาเรียกว่าในเมือง หก เมืองนะครับมีประชาชนได้ติดโควิดขึ้นมาอย่างมหาศาลวันเดียว สี่ร้อยเก้า คนรวมทั้งหมด สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด คนมีเสียชีวิต แปดสิบสอง คน ไวรัสโควิด สิบเก้า โคโรนานะมีการขยายและรุนแรงขึ้นใน หก จังหวัดของ นะหนึ่งก็คือเวงหนองเขียว สอง เวงสีป้อ สาม เวงเล่าไก่หรือลาวไก่ สี่ เวงหล้าเสี้ยว ห้า เวงหมู่เจ หก เวงท่าขี้เหล็กรวมถึงเชียงตุง มีประชาชนติดโควิด เวลานี้ผู้ที่เกี่ยวข้องสาธารณสุขของเมียนมานะได้ขอร้องให้หก จังหวัดหรือหกเมืองนะประชาชนในหกเมืองนี้ให้อยู่แต่ในบ้านในเรือนนะเขาเรียก stay at home ในขณะที่เวงหล้าเสี้ยวนะมีประชาชนเนี่ยได้ นะถูกกักบริเวณไม่สามารถออกไปไหนมาไหนได้ถึงแม้จะมีใบตรวจโควิดก็ไม่ถ้าออกแล้วไม่สามารถเข้ามาได้โดยเฉพาะการขนส่งและนะผู้คน ที่จะเข้าออก ก็ถูกตัดขาดแต่การขนส่งยังให้สิทธิ์แต่ต้องมีใบตรวจโควิด ติดตัวตลอดเวลาถึงจะสามารถส่งเข้าออกในเวงหล้าเสี้ยว และมากกว่านั้นนะครับ กระทรวงสาธารณสุขในพม่าได้ใช้เวลาในวันที่ สิบสาม สิบสี่ สองวันนี้ นำประชาชน สองหมื่นสามร้อยห้าสิบสอง คนมานะครับตรวจหาโควิดปรากฏว่าพบอยู่ตั้ง เจ็ดพันแปดสิบสาม คนทั้งหมดนี้ได้มีการสูญเสียนะหนึ่งร้อยสี่สิบห้า คนรักษาตัวอยู่นะครับ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า คนเวลานี้โควิดนะรวมไปถึงย่างกุ้งเมืองหลวงของประเทศเมียนมาวันที่ สิบสี่ เดือนเจ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด ได้มีคนล้มหายตายจากจากเชื้อโควิดเป็นจำนวนมากจนไม่สามารถที่จะบรรจุฝังลงในป่าช้า ผู้มีหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจึงได้ตัดสินใจตกลงนะครับจะเผารวมกันเป็นหมู่คณะ กับบุคคลที่เสียชีวิตในครั้งนี้ก็ขออำนวยอวยชัยให้พี่น้องคนไทยใหญ่และพี่น้องไตทุกท่านพี่น้องไทย ให้นะพ้นภัยอุบัติเหตุอุบัติภัยนะที่เข้ามาเบียดเบียนพวกเราทุกทุกท่านในเวลานี้ด้วยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และคุณงามความดีของพี่น้องเพื่อนๆทุกท่านที่ได้ทำมาจงอำนวยอวยชัยให้ท่านนะรอดพ้นจากภัยโควิดในครั้งนี้หากชอบหากใช่กรุณากด ซับสไครบ์ แชร์แบ่งปันด้วยนะครับขอบคุณมาก
မရဘူးလေ။ဟုတ်ပြီ။အဲ့မှာကျွန်တော်တို့ဟိုမှာအိမ်အိမ်ထဲမှာသားဖနှစ်ယောက်တည်းရှိတယ်။သားဖနှစ်ယောက်လုံးဆုံးနေပြီ။အဲ့တော့သားဖနှစ်ယောက်လုံးဆုံးနေတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်အဲ့သားဖနှစ်ယောက်လုံးကိုကျွန်တော်တို့ကလောလောဆယ်ထုတ်ပေးရမှာဖြစ်ပါတယ်။အဲဒီ body ကိုအရင်ချလိုက်ခြေထောက်ကိုအရင်ချလိုက် remote ကိုရိုက်လိုက်ငါမှတ်တမ်းတင်ထားပြီးသား။ဟိုဒီဒီဟာကိုအရင်ချလိုက်ဒီခြေထောက်ကိုအရင်ချလိုက်အရမ်းကွေးနေမှာစိုးလို့ချလိုက်တော့အဲသူ့ကိုအရင်ချလိုက်တော့ဒီကိုလည်းဆုံးနေပြီနော်။မြင်ကွင်းတွေကတော့အဲ့မှာမလှဘူးဗျာကြည့်ရတာနော်အဆင်မပြေဘူး။ရှိတာသားဖနှစ်ယောက်တည်းတယောက်ကဆုံးနေပြီဒီမှာဒီမှာလည်းတယောက်ကထပ်ဆုံးနေပြီ။အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့တွေဘာဆက်လုပ်ကြမလဲအားလုံးကိုကျန်းမာရေးကို view site ကြဗျာနော်ကျွန်တော်ဒါပဲပြောချင်တယ်နော်ဒီအိမ်မှာရှိတာသားဖနှစ်ယောက်တည်းနော်အခုလုတ်တဲ့သားကလည်းဆုံးနေပြီဖေးကလည်းအခန်းထဲမှာဆုံးနေပြီ။အဲ့တော့ညီလေးဟွာဒီခုံနေချလိုက်ဒီခုံဒီဟာတွေကိုအဝေးဆုံးကိုရှင်းဒီဘက်အဝေးဆုံးကိုရှင်းဒီအလောင်းနဲ့ဒီအလောင်းနဲ့အနီးဆုံးနေရာကိုငါတို့သူ့ကိုအရင်စထုတ်မယ်နော်ဒီခုံနေရှင်းလိုက်တော့တာပစ္စည်းတွေချဒီခုံတွေကိုရင်ရှင်းကဲမိတ်ဆွေပေါင်းသင်းများဗျာကျွန်တော်တို့လည်းအများကြီးစိတ်မကောင်းပါဘူးလို့နော်ကြည်စုမှာအလောင်းတွေကိုပုံထားခဲ့ပြီးတော့အရမ်းအရေးကြီးနေတယ်ဖြစ်တဲ့အတွက်ပြန်ခေါ်လို့ပြန်လာတာပါလို့နော်သားဖနှစ်ယောက်တည်းရှိတယ်တဲ့အဖေကအသက်ရှူကျပ်လို့သားကစောင့်ပေးတာသားသားပါစောင်းနေတယ်တဲ့နော်ဘေးမှာလည်းအောက်စီမီတာလေးနဲ့အောက်စီမီတာလေးဘေးမှာချထားတယ်ဗျာစိတ်မကောင်းလိုက်တာနော်မီးထွန်းတာမီးထွန်းတာဘာလို့မှမပိတ်နဲ့အဲ့တော့ဒီအလောင်းကိုအခုပြောတာဟိုဟာဟိုလက်ကိုရင်တုပ်လိုက်တော့သူ့လက်ပေါ်ကဟိုဟာဘေးကိုဖယ်လိုက်သူ့လက်ဟိုဟာဘေးကိုဖယ်လိုက်ဒီကောင်ကိုဖယ်လိုက်အဲသူ့ကိုကြိုးတစ်ခုခုရှာလိုက်။